บ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามสายๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิพามาชมหม่องที่ผมมาขายของเป็นประจำครับ หรือว่าจุดที่ผมมาขายอยู่ซุมื้อนะครับเนาะ พอดีมื้อวานนี่พี่น้องเพิ่นสอบถามมาหลายคอมเมนต์ครับว่าผมขายอยู่ไสจุดใดนะครับเนาะ เพื่อเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นสิได้แวะอุดหนุนครับ ก็เลยขออนุญาตพามาชมนะครับมื้อนี้เนาะ คลิปสั้นๆ พี่น้องครับ นี่เป็นปลาดุกที่ผมย่างเรียบร้อยแล้วครับ นี่เพิ่นสั่งแล้วครับสามตัวนี่ ในถาดก็เหลืออยู่ครับนี่ เหลืออยู่สองตัวครับพี่น้องครับ ผมก็สิมีกับข้าวถุงนะครับเนาะมาขายนำครับนี่ ส่วนไก่ย่างเบิดไปแล้วพี่น้องครับ สีสันของปลามื้อนี้ก็พอได้ครับพี่น้องครับ งามอยู่ ถ้ามื้อใดได้ปลามาตัวสีดำๆ นะครับเนาะ ผมก็สิย่าง มันก็ออกดำๆ ครับผม มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ สีสัน เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับว่าผมมาขายอยู่หม่องใดนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นซุ้มวัดนะครับเนาะ นี่ซุ้มวัด ทางเข้าวัดมะพร้าวเตี้ยครับ หรือว่าซอยบางแวก 104 ครับ เขตภาษีเจริญนะครับเนาะ ถ้าเข้ามานี่ก็สิเห็นผมอยู่นี่แหละครับ นี่ มีเซเว่นนะครับเนาะ ผมก็อยู่นี่แหละครับ นี่แหละครับ รถคู่ใจครับผม ถ้ายามเช้าร้านค้าเพิ่นสิหลายกว่านี้ครับเนาะ พอดีสายแล้วเพิ่นก็กลับไปก็มีครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับเนาะ พี่น้องบังเอิญมาพ้อกันเที่ยวแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นะครับ เพื่อถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ทำมาหากินกันไปครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นงานหลักผมครับนี่ ผมก็ค้าขายจั่งซี้มาหลายปีแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณคือเก่านะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ คลิปนี้พามาเบิ่งจุดที่ผมมาขายของเป็นประจำนะครับเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม